เรามาเก็บ Radieschen กันค่ะ ไปทำสลัด นี่แปลงหนึ่งแปลงปลูกไว้นานละสองสามอาทิตย์นะมั้ง ข้างๆกันตรงนี้ทำสัญลักษณ์ทำไม้ไว้นี่ คะน้าค่ะ ใช่ไหมใช่นะคะน้าคะน้าคะน้าใบใหญ่ค่ะคะน้าใบ นี่เริ่มขึ้นแล้ว เราก็ทำสัญลักษณ์ไว้ ข้างๆดูซิ Radieschen หัวใหญ่ยังโอ้หัวใหญ่แล้วเห็นไหมคะ ดูดิหัว เด็ก อ่านี่น่าจะใหญ่ห้าม ใหญ่อยู่นะ คละกันไป ทางนี้น่าจะใหญ่ แล้วก็ดูอย่างนี้ได้อ่ะ นี่นี่เห็นไหม หัวเล็กๆแกเก็บไว้กินครั้งต่อไป แตก โอ้แตกสวยโอ้เสียดายเลย แต่กินได้อยู่มั้ง โอ้ด้านนี้ อีกอีกชนิดหนึ่งค่ะชนิดนี้เป็นยาวๆนี่ สวย ดูก่อน ได้อยู่ แต่ที่จริงเราก็เก็บไว้อีกได้นะได้อยู่นะคะมันจะยาวไปอีกอยู่แต่แค่นี้เรากำลังพอดี ไม่เผ็ดมากมันจะมันจะซ่าๆนะคะเหมือนวาซาบิ เหมือนวาซาบิเลย แก่มากมันก็จะเผ็ดอะไรเงี้ยเอาแค่นี้แหละครั้งหน้าเราก็ เหลือไว้ เก็บครั้งหน้าสวยเนาะ ดูสิ สวยค่ะสวย เก็บพอ กินค่ะ จะได้กินสดๆ อันนี้เป็นแถวกลม ปลูกสองชนิดค่ะปีนี้ไม่ปลูกหลายชนิดหลายแบบสีออกคล้ำๆสีม่วงก็มีนะ ดูสิหอยทากกินของเรา นี่ตัวนี้ตัวร้ายเลยเนี่ย เห็นไหมตัวนี้ตัวนี้ มันกิน แบ่งกันกิน ไม่สวยเพราะว่าเราไม่ได้พ่นเคมีพ่นอะไรแล้วปลูกธรรมชาติได้กินแค่นี้ก็ ดีแล้วค่ะ ไม่ได้ซื้อเขา ตามนี้ก็พอละ ไว้คราวหน้า โอ้โห ไม่ธรรมดาใหญ่ทางนี้ ทางนี้น่าจะปลูกก่อนหรือเปล่าเนี่ย น่าจะลงเมล็ดก่อน โอ้โห ใหญ่เลย นี่ไง มาแล้วในสีม่วงก็มีนี่ แต่เราปลูกสองชนิดแต่สีม่วงมาได้ยังไง ไม่เป็นไร โอ้โห โอ้โห นี่ นี่ถ้ามันใหญ่เต็มที่มันจะประมาณนี้แหละค่ะ ที่เขาขายกัน ที่ตลาดเขาขายกันค่ะหัวแบบนี้แหละหรืออาจจะใหญ่กว่า แต่แต่เราชอบกินไม่ใหญ่มากเล็ก มันจะกรอบๆไม่เผ็ดมาก พอละ เอาก่อน ให้เอาไว้ข้างหน้าคราวหน้าแล้วกัน โอเค พอแล้วไปล้างกินหัวค่ะ แต่บางคนเขาก็กินใบนะคนไทย แต่เราไม่กินนะคะ มัน เป็นยังไงไม่รู้เขาไปทำ ส้มผักผักส้มค่ะ ผักเปรี้ยวๆอะ แต่เรากินเฉพาะหัวก็พอ เห็นตรงแปลงไหมคะเนี่ย เราจะเก็บเหยียบไปเลย ผักชีค่ะ ผักชีจีน ผักชีจีนบ้านเราเนี่ย เมล็ดมันร่วง อ๋อ มันขึ้นให้เฉยเลย เหยียบมันเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องทำไม้ปักไว้แล้วกัน ครั้งหน้าจะได้รู้ว่า เป็นผักชีจีน